อ่ะนี่นิมนต์ไอ้ซิดดาว
สักกันใส่กันก็คือ
อัน ครับผม งาน อัน งวดว่างหันนี่เข่าเลยติ มึงกันนะ อันนี้เลขเลขเลขสูตรบ่
เด็กสิ
โอ้นี่ นี่งวดว่างหันเข่า หกเก้าเก้าหก หกหกเก้าเข่า
แม่น
อ๋อ
แต่ละลางตัวนี้มันบ่ฮอดกฎหมายแต่ว่าถือ
ฮะถือ
ลางบ่ฮอด ลางมันสิบสี่สิบห้านึงบ่ฮอดสิบหก
อืม
ถ้าฮอดสิบหกถือตั้งบนตั้งล่างแหละ
อ๋อมันเอาเอาเอางวดงวดสิมานี่ซะไป
นี่เด้
เอางวดวันที่สิบหกสิงหานี่ งวดวันที่สิบหกสิงหาตัวใดบัดนี่สี่บอกในเมื่อไหร่แต่
ตัวเด่นมัน
โอ้ตัวเด่นนี่ หกห้าสาม มานี่ สองตัวเด้
สองตัวกันนี่เด่น
สองตัวนี่ห้าสามสามห้า
แม่น
อ๋อครับผมอันนี้ของปูเง่าเด้อพี่น้องเด้อครับผมเป็นแนวทางครับ วันที่สิบหกสิงหา สามตัวนี้ หกห้าสามสองตัวห้าสามสามห้าเด้อพี่น้องเด้อครับ นี่ลงวันที่ไว้พร้อมโอ้ลงวันจันทร์ไว้พร้อมตัวนี้ วันจันทร์ที่สิบหกสิงหาคม ครับ หกห้าสามแล้วก็ เด่นสองตัวนี่ห้าสามสามห้า อันนานี่คือกันบ่
เป็นว่าว่า
<coughs> นานี่บ่แมน
แม่นอยู่แต่ว่าบ่
อ๋อแมนอยู่แต่บ่เอาก็เลย
มันก็ตัวเดียวกัน
อ๋อครับผม อันเจ็ดห้าเจ็ดสี่นี่เด้สัน
เนื้อเด็กข้างล่าง
โอ้อันนี้เลขเลขล่าง
เด็กล่าง
เจ็ดห้าเจ็ดสี่เลขล่าง วิ่งเจ็ด ครับ ให้เป็นแนวทาง ให้ซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเนาะพี่น้องเนาะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเลย วันจันทร์ที่สิบหกสิงหาคมนี่แหละปูเง่านางอยู่ข้างหน้านี่แหละพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางเนาะหกห้าสาม แล้วก็ ห้าสามสามห้าส่วนวิ่งให้วิ่งเจ็ด ครับผม อันใดนี่วิ่งห้าสองอันใดสันนี่ ที่เขียนไว้นี่
วิ่งห้ากับสอง
หาห้ากับสอง ตามที่เห็นนี่แหละพี่น้องเด้อครับผม นี่มัน หลายตัวอยู่พี่น้องแต่ว่าตัวเด่นที่แดงๆเฮ็ดไว้นี่
ตัวกัน ตัวกัน
หกห้าสามสามห้าห้าสามลองเจ็ดห้า ห้าเจ็ด อันที่แดงๆไว้นี่คือเน้นเนาะ
ครับเด็กเด็ก
ครับผม ครับ ล่างวิ่งเจ็ด มา สลากกินแบ่งรัฐบาลนี่ก็ที่มีเจ็ดห้ากับเจ็ดสี่นี่ก็ยิบไว้เพื่อเป็น โชคเป็นลาภบัดเทื่อหมานน้ำข้าเจ้าเนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับเอาสละขอบคุณ ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับอ่ะสวัสดีครับ